ไปเบิ่งข้างหน้าไอ้หมองกันน่ะตัวใหญ่ท่าแล้วบ่ ช่วงเก็บนี่เนี่ยมันช้าเนาะแม่เนาะ ช่วงเก็บงานนี่
เออ
ช่วงเก็บ
โอ้ยเฮ็ด
คอยเฮ็ดคอยเก็บได้ความละเอียด เก็บตัวนี้ได้ก็แม่นยังได้จากการแอลวันนี้เนาะแล้วก็ช่วงเช้าไอ้นะนี่ยังไม่ดู
แม่น
<laughs> ตัวที่ทดลองว่างๆนี่ ส่งไม่เจอนั่นนี่แหละตัวจริง
สละเลยนะตัวนี้เนาะ
อิสระเลย เสือกันเหย้ากันยังได้เลยนะ กัน
กันสีกันสีหยอดใช่เด้
กัน จะว่ากันหนาวกันไม่ได้ได้กันหนาวเลย แต่วหน่อย อันนี้เลยไปวานใน ให้ทุกคนทำความสะอาด
อะไรเช็ดมาไว้ ไว้เสียกว่าเอา
หืม
ฮะ ยังก็ <laughs> โดยอ่ะสบายดีเด้อเนาะ
เด้อสบายดี
โอ้ โอ้กันข่าวแล้ววันนี้ โอ้แต่แม่เรายังไม่ได้เก็บสีเนาะ กันไว้เบิ่งคอยพี่น้องเลย กันเสาข่าวไว้ อืมลมแห้งขนาดเลย คนว่าอีหยังว่ากำลังแชทหาคนเหรอ แปลวเนาะ โอ้ปลาลุงเลย ลมแห้งขนาดเลย อ่ะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง บัดสุสุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
ไหน
โอ้ทั้งแม่ช้างเนาะเน่งเสือกแล้ว
ไหนนะเอาอย่างเอาอย่างมาให้นะ
อืม
ฮะ ขอบใจ
ขอบใจ สบายดีก่อนทุจ้าก่อนเอาพี่พี่
ทุจ้ากัน ทุจ้าป้ากันนี่ทุจ้าป้ากัน
เอาพี่ก่อน
พี่พี่หันหน้ามา โอ้ย
นิ่งหน่อยเอ้ย
ไป ไปเข้าห่มไป
โอ้บาดนี้เนาะ
เฮ้ยพี่
กันพอแม่เรายังไม่ได้เอาสีฟ้าทับเนาะ
เออ
อืม กันซับขาว โอ้ โอ้ อืมญี่ปุ่น เจ้าหมูลมแท้คุณออมสินมานาว่าออมสินเอ้ย โอ้ บาดีล่ะ แม่เฮ็ดหยังก็ตอนนี้
ทาสีเก็บขอบดู
สีประตูป่ะไปเบิ่งป่ะ
ไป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 
เออ
หยอกแหละ
อืม
คือแล้วคือแล้ว
คือแล้วนี่นิ่งเสือกแล้วตอนนี้ เอวนี่สิสูข้างหลังนี่สูงเนาะ โอ้ คน อื โอ้ โอ้ คักแล้วคักแล้วบาทนี่ กันขาว งามแล้ว อืม ท้ายแล้วแล้วก็จังเอาสีฟ้าทับอันที่มันขาวเปื้อนนี่เอาสีฟ้ายังลายอยู่ เก็บขอบยังก่อน เอา อืม เนี่ยคือพอลมแห้งแทบวันนี้ โอ้หน้าต่างนี่ก็แล้วบ่ได้เนาะ เออแต่กันแอวบ่นี่ กับเก็บเสา อืม ฮะ
ลมก็ลมโพด
แม่น ลมเกินว่ะ <laughs> พอสิใช่ เจ้ย อ่ะ เก็บขอบแล้ววันนี้มันได้ตัดกันแล้ววันนี้ เนี่ย ได้แหละสามีก็โอเคละเนาะ อืม เนี่ยกดออกก็ได้หรอกนี่มันติดนี่ ตอนเสาะนั่นดิ มันเปื่อนจำแล้วจะเก็บให้อีกรอบนึงเพื่อพี่น้องเลย อืม แนมอยู่เนาะนี่นะแน่มันตรงขอบ คือสีฟ้ามันติดแบบนี้หันเฮาต้องเอานั่นขูดบ่ไหม มันออกบ่ขูด ออกอยู่เนาะต้องอันนั้นเด็กนะเนาะ
นี่เราเอาเล็กนี่เอา
เด็กแสดงนั่นอันเด็กอันนั้นขูดออก
บางๆอย่างนี้แหละเรา
มันได้อยู่ ไม่แต่เศร้าดินี่จุดสีนั่นได้ นะเดี๋ยวมาบัดนี้มันก็ตัดกันนะบัดนี้ สีขาวเนาะตัดผ้า หุงนะบัดนี้พ่อพี่น้องเลย สว่างเลย ตั้งแต่ว่าอยู่ควบมืดมาลายแล้ว อย่าให้สว่างแน่เราอ่ะ งามแล้วทำนี่แหละเฮือน ทำนี่บ่งามจักสิว่าทำไรแล้วเนาะ อืมแต่ว่าไม่ลมแทะหมดนี่ โอ้ย ไปเบิ่งข้างหน้าไอ้มองกันประตูใหญ่ท่าแล้วบ่
มันจะติดมากเป็นเงินแล้วมันออกไปแล้ว
อืม เป็นไงท่าแล้วเนาะ โอ้ตัว เนี่ยก็มาล้มคุณลกเรียแท้นี่เบิ่ง
ก็ล้มแต่ว่ามัน
เบิ่งงามเขาเบิ่งก่อน เอ๊บโอ้
มาเนี่ยมาห้องแว่
อืม อืมเจาะห้องไว้กันละ
มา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  เปียกหมดเลยเออ
เฮ้ยชิบชิบนะ
ดินหนักเปียกหมดเลย เดินเอาไป
เมื่อละบ่
อ่าเนาะ แม่เรามาเก็บสีฟ้าทางนี้แล้ววันนี้ อืมมองรอยมันในขาว เปื้อน เห็นยังนะแป๊บๆขวดบ่นี่เอาดูแอลลั่นปัดมึงดูค่ะ อืม แกะไป มันเปื้อนเนาะ เก็บขอบแล้วบัดนี้ ช่วงเก็บนี่เนี่ยมันช้าเนาะแม่เนาะ ช่วงเก็บงานนี่
เนี่ย
มันเก็บ
โอ้ย
คอยเฮ็ดคอยเก็บได้ความละเอียด อืม อืม <laughs> ผมเก็บเทิงกันบ่แม่มันเต็งมาย่อย เก็บเทิง พอใส่สีขาวแล้วขึ้นเนี่ยเนาะ
เออมันก็เป็นมันก็นั่น
ตัดกันเลยบัดนี้
นะ
ถ้าสีซอยเท่าวะ จะไปจุ่มเลย
โยมมาทาหน้าตัวเองแห้งแล้วเนาะ
เออโห อ่า ออมสินเฮานอนนอนดักว่าผู้สาวนี่ ออมสิน
ตักดิน
อืม เอา ช่วงอันบานประตูนี่เขามีผ้าอ่อนนะแต่เอ้ย เขาซุ่มน้ำบอกว่าเช็ดเอาน้ำมันออกเลย
คือน้ำสีลายเน้นในผ้านั่นน่ะ
ใช้เด็ก โอ้เด็ก อ่อนอยู่บ่ผ่าน เอาน้ำแช่อันผักนะมาก็เช็ดน้ำห้องมันยังมุดจังได้เอาไว้ อ๋อเฮ็ดไร ตอนลูกคิดถึงแล้วก็เฮ็ดไปน้ำ
เสร็จมันก็ออกอยู่
อืม ไป ทางมาแล้วก็ซักแล้วก็เช็ดไป เช็ดขอบนี่แหละช่วยกันจะเรียกไว้ เรียกไว้เพื่อนเฮานี่แหละ แต่งหน้าได้บัดนี้ฮอดยามแต่งน้ำบ่ได้ของน้ำแล้วเนาะมันนี่เนาะ เราจะจะเพลงจะอยู่ข้างในอันนั้นแห้งก็จะเปิดประตูเข้าไป โอ้วันนี้ลมแห้งกว่าเมื่อวานนี่เนาะ
ลมเนาะ คือลมแห้งแท้มื้อนี้วะ
สีเด็กยังโคตรคักดีเนาะ อันนี้ผสมน้ำโลไหม
อ๋อไม่ได้ผสม
ไม่ได้ผสมเลยบ่โอ้ เดี๋ยวเวลามันแห้งมันก็จะเข้าสีกันเลย
แม่น
มีช่วงเก็บสี เก็บตัวนี้ได้ก็แม่นยังได้จากการแอลวันนี้เนาะแล้วก็
แม่น
ช่วงเช้าเองนะนี่ยังไม่ดู <laughs> ตัวเฮียทดลองว่างๆนี่ อันนี้เรายังเก็บของแต่มันมีตัวนี้นะเอาผ้าใส่มันเหมือนไม่เสมอกัน ลองมาดูเอาเตี้ย
<laughs>
ตั้งแต่ออกกำลังกาย เอาเด็กต้องเอาเด็กต้องใช้เนาะ
เออเล็กเหมือนกันนั่นเนาะ
บ่นะเขาคอยเตี้ยนะ คอยนั่นนะตรงเด็กมันใช่นะ
ออกวะ
ไปสองสองไว้นะ
อืม
คอยขูดแล้วก็ ง่ายเกิน ไม่เอาได้อีกคนหนึ่ง แห้งได้เลยนะ
อืม เขาต้องเขาต้องนั่นแต่นั่น
ก็แล้วเราต้องเก็บน้ำหนักอะไร แล้วก็มาขูดแห้งถ้าขูดแห้งมันจะเป็นรอยเป็นสีไหม้เลยเขาลงสีไหม้เลย จะคอยเช็ดไป จริงส่งมันไม่ใช่นั่นนี่แหละตัวจริง
สละเลยนะตัวนี้เนาะ
ละเลย เสือกันเย้ากันยังได้เลยนะ กัน
กันสีกันสีหยอดใช่เด้
กันสี จะว่ากันหนาวกันไม่ได้ได้กันหนาวเลย สิสร้างส่งเก็บงานนี่แหละ
อืม
ปล่อยโซ่เลยอย่าลอยสีนะ
ออกวะ
ออกเออออก นี่ไงงานให้น้องแตวก็ได้หรอกเนี่ยน้องแตวอยู่อยู่มานี่กับลูก
<laughs>
เนี่ยลูก เป็นว่าอีกบ่นะ อ๋อถ้าบ่สร้างกับบุยุดเลยเนาะ
แม่น
ลมแห้งแห้งพันขึ้นโค้งเลยอันนั้นก็ น้องแตวหน่อย อันนี้เลยไปวานใหม่ให้เพื่อความทำความสะอาดประจำตัว
เออ
มาป้าพี่ลูกมาป้าพี่ต้องสอนแล้วหรอกให้แม่เราออกกำลังกาย
มันบ่ให้เฮ็ดโอ้ยแพงแม่ซะเด้ เพิ่น <laughs>
เดี๋ยว อืม
เอาเอาเอาเพิ่นบ่ให้เฮ็ดแล้วมุดแล้วบัดนี้มึง
แพงแค่แม่เนี่ย แม่ แพงบอกแม่เตี้ยนี่ เออจ้ะ
แม่แม่ใช่ ใช่ของหนูเด็ก
ออกบ่
ออกแต่ว่าค่อยค่อยมันเดือดมันเดือดสีไหมเนี่ยมันมือก็ แพงค่อยๆเช็ดเอานะไม่ได้หรอก
โอ้
เฮ้ยเออเพิ่น <laughs>
มันติดจะมันกันเหนียวเนาะ
แบบ มีดคมๆคือนั่นนี่ใครเนาะเนาะ
โอ้โหยังคักเลยบาดนี่
ลุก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  ลุกลุก
เสื้อผ้า เออเฮ็ดเฮ็ดมาเช็ดใช่ไหม
ไปบ้านเช็ด
อ่ะนี่นอนทางแม่เราเก็บสีแล้วมันตัวตอนนี้ไป แม่เอาดีกว่า เอาเชือกอยู่บนนี้เลยเอาผ้าไปคุ้นจักกันเองนี่บ่
<laughs> แม่นแหละ
อ๋อ อ้อมเพื่อนต้องแตวเลยเป็นอย่างนี้
<laughs>
โอ้ เอาของลีเลย
เป่าคุ้มมันก็
ใครใครคุณเป็นก่อเลยมามากั้นนี่
เสือกนี่ก็เลยเอาไป
ว่าจะใช้แม่ไผ่นะ มันมาติเฮือน มาแต่เฮือน
อืม
อืม เออ เออเซ็ตรอดเออ
เฮ้ยเออ ต่อยว่า
เนี่ยก็แล้ว
อืม มันแห้งมันก็เข้ากันนั่นเนาะ
โอ้ เนี่ยคนก่อสร้างนะว่าตรงนี้
แล้วก็บ่ย่านเนาะ
แม่นเลย โอ้
แล้วก็บ่แล้วก็บ่ยอมลงเลย
อันตรายแค่ไหน
เนาะ
ลมเนงสูงเนาะ เขาแบบเขาบริจับนะนะเขามีแต่เอาเงินพึ่งไว้นี่ แล้ว เสาหนึ่งจะเอาสีผ้าตัดรอบๆเลยไปเก็บสี พอมันตัดกลมกลืนกัน
อืมอยากช่วยแต่ได้เพิ่นก็
ซอยยุ่งอ่า
เออ
ซอยชอบ อยู่ในภายในที่ออม อุ่นเนาะอยู่ในนี่
อืม
อยู่นอกได้คนหนาว จ้ะ วันนี้ก็มีแต่เบิ่งหวยพี่น้องเลย ความสะอาดไปเจ๊กนิดหน่อยก็โอเคแหละอยู่ได้แหละนี่ก็งามแหละ
แม่น
ก็มีเปื้อนในสีเนาะ
คักแล้วคักแล้ว คักแล้ว สร้างทาสีเฮือนเฮายังบ่ออกเท่าเดือนนี้ <laughs> เต็มอยู่
ตามลูกแก้วเนาะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เกลี้ยงเลยลูกแก้วเฮิรนเขาน่ะ
เพิ่นเพิ่นบ่เซ็ตให้เฮาเลยน่ะแล้วก็อยู่แบบซั่นเลยบาดนี้
เอาสังเกตในกาหวยมันก็ได้ได้ ยังลูก นะ เบิ่งกว่าแม่แม่เฮ็ดอะ
แม่เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดเอ้ย
แม่ บ่เฮ็ดได้อยากสอบ
ไปก่อนเปียก
ไปเปลี่ยนโฉบไปเปียกแล้วนี่
ไปเป็นเครื่องไป
อ๋อเราไปดึงโบงอ่ะ
เป็นเครื่องนะแม่ไป
ไปเก็บศพไปไว้นี่
แม่น
เนาะ ละเอียดเบิ่งข้างหน้าก่อนเตะข้างหน้าก่อนเราอะ ข้างหลังนี่เชื่องไว้มันเป็นยังข้างหลังนี่
อืม
ไม่พยเย็นหรอกเราอะ
อืมเสา
นี่ก็มีแต่เขาเอาสีผ้าอะไรขีดมันอะไร ให้มัน เก็บไปยังละเอียดไปเลย ผ้ามันนี่บ่นี่
หลานเรา บึกสีฟ้าก็เป็นสีเขียว
ฮะ
มันสีฟ้าก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน
มันหนามืดเดี๋ยวมันจะกลุ่มได้กลุ่มเงยกลุ่มเงย
แม่น
เอายังบอกยังว่าสีฟ้าอยู่แล้วสีเขียวแล้ว เนาะ
เอาเลยค่ะเป็นสีลูกหน้านะ ฟ้า
นั่นยังงอยขึ้นไปถมตัวนี้นั่นนี่เนาะ วันเหนียวมาว่าเออตั้งเราตั้งเฮ็ดแบบนี้บ่วะน่ะเนาะ เสียงนั้น เอาตัวอีขึ้นไปง่อยพุ่น อืม คุณคือเด็กกันนะทางนั้น ทางสาม อ่ะแตง แตงหน้าแตงตา
เนาะ เปื้อนจากอันนี้
แมงว่าแม่แล้วว่านะคะจ้องดิจ้องไปจ้องมาแต่ตาลายแบบหน้ามืดบัดนี้เนาะ
มืด หน้ามืด แต่เขาก้ม
ไป
แต่เขาก้มมึงเฮิงเขายังหน้าหน้ามืดอ่ะ
แต่ว่าทางสบุญชีพาพี่พาน้องเลาะๆอ้อมๆก่อนเฮือนของน้องแตวเนาะ รอบแล้ว ระวังแตง เสาไว้พี่น้องเอ้ย แต่งเสากันขาวได้นึงเนาะ กันให้เพิ่นเพราะมีสีสันให้น้องแตวเพิ่น กันตอนแรกกันสีนั้นไปได้มันบ่ผ่านมันบ่ work แล้วเพิ่นก็ได้ ไป แหละของว่าตรงนี้ก็ลองเป็นขูดเบิ่ง แต่เอาตัดสีน้ำตาลซะอีกเนาะมันก็สีงามพอพี่น้องเอ้ย ก็เฮาได้ทาขาวขอบขาวไปแล้ว ถือว่าโอเคเลยเนาะ นี่เราเก็บของเก็บยางพวกนี้ ก็คือสิสมบูรณ์พอพี่น้องเอ้ย งามแล้วปลาลุงเอ้ย โอ้แตงโมอีกเหรอ ดาดีไอ อยากนอนบ่ อืม ออกบ่วะทำไม ออกบ่
ว่าอยากออกเด้
อืม
เอามีแต่ตอนมาขูดออก เปิดมาขวดหนึ่งไหมมา ขวดขวดอันนี้เดี๋ยวไอ้กองเครื่องเดียวเท่าตีเจาะเด้
ถ้าลำตัวนี้ก่อน คนผ่านมาทางเขาเอาเขาจงว่าเห็นยังอันนี้หัวได้เนาะ <laughs> ต้องใช้ฟ้าแม่ฟ้าห้องขึ้นมันจังบ่ยศ มันจังบ่เปื้อนใส่นาตัวเจ้าอีก อ๋อต้องเก็บแต่เทิงลงมาหาดม ให้เรียมสาวให้ อ่า อีกลำหนึ่ง มันยังบ่ตัดไป
เป็นว่าทั่วเพื่อนเช็ดหมดแล้ว
บ่มันเป็นเปื้อนนั่นอันนี้ไรแบบว่ามือเฮาไหวได้มาจับอันนี้ แม่น แบบว่าง่ายว่ามือเฮาละไอแบบมันมือเฮาดำนี่แบบไปจะนาไปจับผา
เช็ดออกได้
แม่น
ว่าแม่เพื่อนไม่ใช่แต่เช็ดออกได้บ่เลย
นี่อันนี้ก็เซ็ตออกได้คือกันแต่ว่ามันสิได้แบบบ่คือกัน
ว่ามันมันต้องเช็ดตั้งแต่มันมัน
แม่นต้องเช็ดตั้งแต่มันเปียกพุ่นตั้งแต่เริ่ม
แต่ว่าถ้ามันแห้งฉะนั้นแล้วมันก็
มันสิเหนียวมัน
มันก็เช็ดยากคือกัน
ตัดออกเออตัด
แต่ว่าเขาทาเพราะมันนั่นนั่นนี่เช็ดร่นนะเมื่อนั้น
บ่มีบ่ขวดใหญ่
แม่น อืม
หาในขูดเอา
เอาน้ำน้ำไปก่อน
เนาะ ก็สีประมาณนี้ไว้พี่น้องเลย ลองฟังนี่เนาะ อืม สว่าง ไป อ่ะ อืม เราต้องมีซอยทำไมสร้างแล้วเสร็จ เป็นงานเก็บมันก็สิซ่าแน่เนาะ อ่ะจากนั้นก็ไม่แต่รอถ่าติดตามน้ำกันอีกเท่านึงพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งแม่เราเก็บสีเก็บหยัง ส่วนตัวนี้เทิงๆนี่แล้วว่าแล้วเนาะทาบานทาหยัง นี่ก็ไปรอบๆเพื่อนให้เบิ่ง นี่เดี๋ยวตั้งตัวนี้เราเก็บขึ้นแล้วก็มาทากันแอลแต่บ่ว่าจะทากันแอลจักโมงให้พี่น้องเลยเนาะ มาใส่สีแอลบ่ได้มันสี งามหรือว่าเด่นกว่าเก่าหรือว่าขี้ไล่เนาะก็เราถ่าติดตามน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเลยเนาะ มาสำหรับคลิปนี้ขอกระบุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆที่เข้ามารับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อขอบคุณขอบคุณเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี